ต้องบอกว่านอกจากเทรนด์เรื่องการดูแลกับป้องกันและ preventive มากกว่า disease อย่างที่อาจารย์ได้เรียนไปอาจารย์ทรงพลนะฮะแล้วอาจารย์ยงยุทธได้กล่าวเรื่องของเทรนด์การดูแลสุขภาพเนาะอีกส่วนหนึ่งคือการสร้างความ convenient เนาะ ให้ง่ายขึ้นให้การ access ให้การเข้าถึงสุขภาพเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับเราก็ออกแบบอีก
เราถึงได้มีการจัดการแถลงข่าวครับ การเปิดตัวเหรียญสุขภาพที่ชื่อว่า Fit Coin นะครับ Fit ที่แปลว่าร่างกายฟิตแล้วก็ Coin ที่แปลว่าเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นการสะสมแต้มสุขภาพนะครับผ่านระบบแอปพลิเคชัน Health Up ของโรงพยาบาลนะครับ เพื่อสนับสนุนนโยบายของโรงพยาบาลในการส่งเสริมสุขภาพให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง
นะคะในเครือของพญาไทและเปาโลได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดงานในครั้งนี้ แล้วก็ร่วมส่งต่อนะคะสิ่งดีๆให้กับสังคมด้วยยิ่งขึ้นนะคะมากกว่าเดิมเลย เพราะว่าสุขภาพของเราเป็นสิ่งที่จำเป็นนั่นเอง และขออนุญาตถามคุณหมอก่อนเลยนะคะ ว่าในปัจจุบันถ้าพูดถึงเทรนด์พฤติกรรมในเรื่องของการดูแลสุขภาพของคนในยุคนี้แล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นเทรนด์ยังไงคะคุณหมอเชิญค่ะ ใจเลยค่ะ ที่ได้ให้เกียรติมาทำข่าวนะคะในงานแถลงข่าวของเราในวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะทุกท่านเลย แต่ยังไม่หมดแค่นี้ เพราะว่าเดี๋ยวเรายังมีเรื่องราวดีๆนะคะ รายละเอียดที่มาที่ไปของโครงการดีๆในครั้งนี้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราได้ฟังมุมมองทั้งในเรื่องของการแพทย์ แล้วก็รวมถึงการตลาดกันไปแล้วนะคะ อยากจะให้คุณศุภกรค่ะ ได้พูดถึงความตั้งใจและรวมถึงที่มาที่ไปของโครงการในครั้งนี้ค่ะ
โครงการในครั้งนี้คือ Fit Coin นะ Fit Coin ก็คือเหมือนเหรียญสุขภาพนะครับถามว่าทำไมโรงพยาบาลถึงทำเหรียญสุขภาพก็คืออย่างนี้ฮะก็คือที่มาเนี่ยเราอยากสร้างระบบ reward นะครับให้กำลังใจให้ reward ให้กับคนไข้เราเนี่ยในการที่เขาอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่คุณหมอเนี่ย
เป็นโรงพยาบาลต้องบอกว่าเป็นแห่งแรกในประเทศไทยเลยนะคะที่ได้จัดแคมเปญดีๆแบบนี้นะคะให้กับครอบครัวพญาไทและเปาโลของเราทุกท่านนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และลำดับถัดไปนะคะเราจะเข้าสู่ในช่วงของการสัมภาษณ์โครงการดีๆนะคะที่เรียกได้ว่าหลายๆท่านให้การสนใจและเป็นโครงการดีๆแห่งแรกในประเทศไทยด้วย ย้ำเลยนะคะว่าเป็นแห่งแรกในประเทศไทยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนได้เลยนะคะ และเดี๋ยวหลังจากช่วงสุดท้าย
ไปค่ะ
เริ่มค่ะ เลยค่ะปั่นเลยค่ะปั่นเลยค่ะนี่แหละค่ะเพื่อเป็นการปั่นเพื่อสุขภาพด้วย
เร็วเร็วเร็ว
บังคับ
เร็วเร็ว
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะโอ้
ไป หน่อยไปหน่อยค่ะ ระวังกลวยค่ะ ระวังกลวยค่ะ
เร็วค่ะเร็วค่ะ
อันนี้เป็นการสาธิตนี้
ปั่นอย่างนี้ ค่ะ
13,000 คะแนนแล้วค่ะ 14,000 คะแนนแล้วค่ะ
โอ้ไวมาก
โอ้ 10,000 20,000 20,000แล้วค่ะโอ้เจ็ดแล้วค่ะหกห้าสี่สาม
ฟิตคอยกดรักได้สุข ส่งต่อได้ใจอย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนายแพทย์สุรพลโรจน์ศิริวัฒน์เป็นอย่างสูงค่ะแต่โดยนะคะกับเหรียญ Fit Coin คูณ 10 เท่ากันเลยนะคะดังนั้นเรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะใครที่สนใจแพ็กเกจตรวจสุขภาพสามารถสอบถามได้เลยถามน้องวีน่าต่อดีกว่า ว่า อยากสะสมหรือยังคะ
โอ้ยอยากแล้วค่ะ
อยากสะสมแน่นอนว่าน้องวีน่ามีแอปพลิเคชันอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วค่ะ
ต้องบอกว่าการสะสมเหรียญก็อยู่ในแอปพลิเคชันนี้นะคะ
ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ปี 2556 เป็นปีที่ประเทศไทยฟื้นจากโควิดนะครับ ใช่ไหมครับ จะเห็นว่าเราตอนนี้ก็ เริ่มไม่ค่อยใส่หน้ากากกันแล้วเนาะ ก็เริ่มปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ฉีดวัคซีนหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นปีที่เราต้องมาใส่ใจกับเรื่องสุขภาพมากขึ้น จริงๆเครือพญาไทเปาโลของเราเนี่ยเราเน้นเรื่องการรักษาโรคยากและโรคซับซ้อนอยู่แล้วแต่